พามารู้จักต้นสนใบพาย ต้นสนใบพาย เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง อายุหลายปีไม่ผลัดใบ ทรงพุ่มรูปกรวยคว่ำ เมื่อแก่เนื้อไม้แข็ง ใบ เป็นใบเดี่ยว เรียงสลับรูปใบหอก ปลายแหลมโคนศอก ขอบเรียบ ก้านใบสั้น ดอกออกตามซอกใบ สีเหลืองอ่อน ก้านช่อดอกสั้นมาก ผล เป็นพืชเมล็ดเปลือย ไม่มีเนื้อผลและเปลือกหุ้มเมล็ด ฐานรองดอกเปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อรังไข่พัฒนาเป็นเมล็ด ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำ สรรพคุณ ใบใช้รักษาอาการปวดเมื่อย ตามข้อกระดูกหรือตามร่างกายได้ ประโยชน์ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับบ้าน ตกแต่งบ้าน หรือพืชให้ร่มเงา ต้นที่นำไปทำบอนไซหรือไม้ดัด ส่วนใหญ่เริ่มดัดกันตั้งแต่ต้นเล็ก เพราะถ้าปล่อยใบกิ่งก้านแก่ไม้เนื้อแข็งมาก ตัดยาก จึงมีข้อดีในการนำไปประดิษฐ์เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ หรือปลูกตามแนวรั้ว ปลูกขาย ความเชื่อ มีความเชื่อว่าต้นสนใบพายเป็นไม้มงคล เชื่อว่าถ้าปลูกไว้จะนำพาสิริมงคล ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในบ้าน